สวัสดีครับผมโยเยทีมงาน ดับเบิลยู วาย ซี Production วันนี้ผมขอแนะนำ รถคันนี้ให้พี่ๆนะครับ Ducati Super Sport S ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม สำหรับรถคันนี้ มากับเครื่องยนต์ความจุ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าจุดสี่ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ Quick Shifter รุ่น S แบบเดียวกับที่ใช้ในรถ MotoGP มีทั้งเกียร์ขึ้นและเกียร์ลง รองรับการสั่นสะเทือนด้วยช่วงล่างหน้าหลัง High-end ของ Öhlins รุ่น S น้ำหนักตัวรถ ที่ สองร้อยสิบ กิโลกรัม ถังน้ำมันขนาด สิบหก ลิตร สำหรับรถคันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท พร้อมทะเบียนพรบสำหรับท่านใดสนใจ รถจอดอยู่ที่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ขอบคุณครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ